เรามาดูซีลกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นซีลล้อหลังในของ Hino RM นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะไซส์วงในนะคะจะ127 มิลนะคะ วงนอกจะ146 มิลนะคะ แล้วก็ความหนา 10 มิล เดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูนะคะ ก็127 มิลนะคะ วงในกันนะคะผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ค่ะ127 มิลนะคะ ก็จะอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็วงนอกนะคะ146 มิลนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ค่ะ14 16 146 มิลนะคะ ถึงตรงนี้นะคะ46 มิลนะคะ แล้วก็ความหนานะคะ ความหนาใช้เวอร์เนียร์ได้นะคะ10 มิลนะคะ